สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ YNJ Podcast ครับผม กับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของทางช่องเรานะครับ ก็จึงอยากจะขอนำเสนอนะครับ เรื่องความสำคัญในการศึกษาหาข้อมูลนะครับ การศึกษาหาข้อมูลนะครับสำหรับในการบริหารงานอย่างพวกเรานะครับ มีความจำเป็นมาก ทั้งในเรื่องของการหาข้อมูลการผลิต การหาข้อมูลและเทคนิคการผลิตต่างๆ หรือจะเป็นในการบริหารธุรกิจนะครับ ข่าวเหตุบ้านการเมือง ข่าวเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งข่าวอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญในการตัดสินใจ ซึ่งในส่วนที่ของผมอยากจะนำเสนอนะครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างในส่วนของนิยายเรื่องสามก๊กนะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือสงครามลิ้นระหว่างขงเบ้งกับปราชญ์แห่งกังตั๋งนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องโดยย่อนะครับผม ขงเบ้งได้เป็นตัวแทนของเล่าปี่ ไปเป็นตัวแทนเจรจากับซุนกวนนะครับ ให้มาเป็นพันธมิตรเพื่อสู้กับโจโฉ ซุนกวนนะครับได้ให้ขงเบ้งพบกับเหล่านักปราชญ์แห่งกังตั๋งเพื่อเจรจาด้วย จึงเกิดสงครามลิ้นขึ้นระหว่างขงเบ้งและนักปราชญ์แห่งกังตั๋งทั้ง 7 คนนะครับ ได้แก่เตียวเจียว ยี่หวน โปเจ่า ซีหอง ลกเจ๊ก เหยี่ยมจุ้น เทียตกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับ ขงเบ้งสามารถเจรจาและไม่มีใครสามารถเอาชนะขงเบ้งได้ จากเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับผมได้บ่งบอกอะไรเราบ้าง ได้บ่งบอกว่าขงเบ้งนะครับ ได้มีการศึกษาหาข้อมูลเป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะรับภารกิจของเล่าปี่และออกไปเจรจากับซุนกวนนะครับ โดยที่ขงเบ้งนะครับ มีการหาข้อมูลในเรื่องของชีวประวัติ มีเรื่องการหาข้อมูลของสมญานาม และมีการหาลักษณะนิสัยของบัณฑิตง่อก๊กแต่ละคนอย่างครบถ้วนนะครับ เช่น เมื่อมีการโต้เถียงกับลกเจ๊กนะครับ ขงเบ้งได้กล่าวข่มไปก่อนว่า ท่านนี่หรือชื่อลกเจ๊ก เมื่อยังเป็นเด็กอยู่นั้นลักส้มเขาเอาไปให้มารดา นั่งลงเถิดเราจะเจรจาด้วย จากเหตุการณ์ตรงนี้นะครับผมแสดงให้เห็นว่าขงเบ้งได้มีการศึกษาหาข้อมูลมาอย่างละเอียดนะครับ และมีข้อมูลอย่างครบถ้วน และเมื่อมีการเปรียบเทียบกลับมาสู่ปัจจุบันนะครับ อย่างเช่นเราเป็นวิศวกรในการผลิตในโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับผม เราก็จะต้องมีการหาข้อมูลนะครับว่าเราจะต้องนำวัตถุดิบแบบไหนมาทำการผลิตด้วยขั้นตอนใดเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ออกมา หรือแม้กระทั่งถ้าเราเป็นฝ่ายการตลาดนะครับ เราก็จะต้องมีการหาข้อมูลข่าวสารว่าเทรนด์ของประชากรหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ไปในทิศทางไหน เราก็จะต้องมีการทำการตลาดไปในทิศทางนั้น หรือแม้กระทั่งเราทำงานอยู่ในคลังสินค้านะครับ เราก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลของโลจิสติกด้วย เช่น มีการเปิด GPS ณ เวลานั้นๆนะครับ ว่ามีสถานการณ์รถติดเกิดขึ้นที่ไหนบ้าง แล้วเราจะวางแผนการขนส่งแบบไหนเพื่อให้ไปทันในสถานที่ติดตั้งนะครับ หรือการที่จะต้องส่งงานต่างประเทศนะครับ ก็ต้องมีการจองซีหรือจะต้องส่งแบบแอร์นะครับ อันนี้ก็ต้องมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ ใจความสำคัญในคลิปนี้ที่อยากจะสื่อก็คือ การศึกษาไม่มีหยุดนะครับ ขอให้พัฒนาตัวเองศึกษาหาข้อมูลไปเรื่อยๆครับ และคอยติดตามช่องของเรา YNJ Podcast จะพยายามหาสิ่งดีๆ มาให้ทุกคนได้รับฟังนะครับ ขอบคุณครับ